พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคน สมองสุบอนพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย น้องมะลิกับน้องแทนเอากัน เอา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 
เข้ามายับเข้ามา น้องแทนยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
อ่ะยับเข้าลูกยับเข้ายับเข้ายับเข้าเออยับเข้าอีก
ยับเข้ามา
ยับเข้าอีกเออ พากันเอากันคนต่อคนซ้ำกัน น้องมะลิ ถุญานะไหมลูก หามเอ้ยถุญานะไหมลูก เอ้ยผัดหัว
เพิ่นกับคันแก้วบ่เพิ่น
เพื่อนกับคันเขียวอุ้มเอาน้องอยู่ฮะลูก อุ้มเอาน้องดูฮะ อุ้มได้บ่
ปะลูกปะน้องเขา
อุ้มได้บ่ลูก
ปะลูกปะ
ป้าดูเพิ่นเชียนอะไรลอย ป้าดูค่ะมันเชียนอะไร
เอาน้องแทนอุ้มเอาอุ้มเอา
อุ้มเอานะไหมลูก
แทนอุ้มเอาน้องเอ
โอ้ย
อกอดไว้กอดไว้ อุ้มเอา
คนต่อคนซ้ำกัน
อุ้มเอาอุ้มเอา อุ้มเอาอันนี้ก็ตั้งมีหองมีไห้อยู่เผือนะซื้อ หึงเด้ เออหึงเด้ เอาเซ็ตเอาเซ็ตเอาปั๊มเอ้ยมันนี่เอาเซ็ตเฮ้อเฮ้อ เออ
อันยับขาได้ไหมลูกเดี๋ยวตกได้ลูก
บูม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 
เอาน้องนี่มาเอาน้องนี่ เอานม
แม่
เอาเอา
มาน้องกินเอานมมาน้องกิน
ผู้หญิงผู้หรือผู้ชายแม่
เอาเอา
ไปเบิ่งลูกงมเบิ่งดู งมเบิ่งดูมันไม่ยิงผู้ชาย
เอ๊ะลูกนมนะว่าไงแม่ ห้องก็นอนตื่นพี่น้อง
เอาน้องแต่หึงมันมีหูมันยิงผู้ชาย
หนาเพิ่นมีแต่แป้ว มีแต่ห้อย
ผู้หญิง
ห้อยนอนทับอันนั้นเลยเป็นห้อย น้องมะลิ
น้องแทนอุ้มมาลูกอุ้มมาน้องนี่แทน อุ้มมาน้องนี่อะ ขามันนี่ แข็งมันน่ะซ้ำขาน้องแทนเลยนี่เอาอุ้มมา กอดกอดไว้กอดไว้ <laughs>
ป้าลูกคืออะไรค่ะ ตกเตียง
เอาน้องแทนอุ้มมาลูกอุ้มมาน้องนี่ อุ้มมา
แม่ค่อยละลูกแม่
เอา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  เสือเอ้ยเอ็ดเราหองไม่ให้เด้อสุลูกค่ะเนาะ
โอ้ยหัว หัว
โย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 จะได้พาน้องล้มนางลงลูก ป้าน้องสิล้มเจ็บแล้วมันให้ได้หาได้
อืม อืม
อุ้มมาน้องหน่อย
หนึ่ง
โอ้
ตกเตียง
เวลาแพ้แล้ว โอ
ไปเอาน้ำเย็นก็ได้
้
โอ้ เอาอุ้มมาน้องนี่ เอาอุ้มมาน้อง อุ้มมา อุ้มมาอันนั้นไหมกอดอันนั้นไหมกอดอันนั้นไหม
กอดอันนั้นไหมลูก
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยนี่ซับแล้ว
ลงไปแล้วพี่น้อง
เทวดาท่านมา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  ลูกมาเลยก็บอกให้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 
เฮ็ดได้แล้ว ถูหญ้าไว้
เทวดาท่านมา
ถูหญ้าไว้ อีพี่น้อง คนขี้ไหบ่นี่นะ คนขี้ไหไว้ เอ้าไปชี้หน้าไผนั่นน่ะ บ่ละชี้หน้าไผ วาย บ๊ายบาย บ๊ายบายปะลุง
ได้ตาคอย
บ๊ายบายปะลุง บาย
กอดไว้ลูกกอดไว้
บาย
ขาทับไว้ ขาทับไว้ ขาทับไว้ขาทับไว้
อยู่ใต้ตารางเฮือนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้เลยก็บ่ได้ให้เด้อเจ้าเอ้ย
อากาศเย็นๆพี่น้อง
เออกอดไว้กอดไว้ กอดไว้ฟังมันเสียงมันให้
ปากกระบาดนี่พี่น้อง
กอดไว้ฟังเสียงมันให้
ได้นะ
กอดไหม
มา
กอดไหม
ฮะ
กอดน้องไว้นะไหม
อิหยังละ ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยไปทางใดกะขี้งอ ไปทางใดกะแดด
เป็นแกนคน
จะสิไปทางใดดีพี่น้องเอ้ย
เป็นแกนคน
หาหยังกะหาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยดินแข็งกะแข็ง ดินแข็งกะแข็งจะสิไปหาทางใดดี น้องแทนเพิ่นกะ ไข่พี่น้องเอ้ยไข่แต่ว่าเพิ่นเศร้าแล้วแหละ เมื่อคืนนี่ก็ไข่เบิดคืนแต่ว่าเศร้าแล้วพาไปหาหมอแล้ว เอ้า เอ้าสิมาติยังบัดนี้เอ้า อ้าวบักคำ เฮ็ดได้ลูก
ซ้ำสีหยองเนาะ ไม่ให้ซ้ำสีหยองหยองมันหยองมัน
มันยังมัน เจ็บ เจ็บบ่แม่
พากันเล่นใต้ตาราง
เออ
พากันนั่งเล่นตามตารางเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
มันคือยืนไม่ได้ใช่ไหม
อืม เอา
อ้า วน้องยังยืนบ่ได้เฮ้ย
โอ้
เป็นเพื่อนแม่
น้องเป็นยังคือยืนบ่ได้น้องยังยืนบ่ได้เฮ้ย ใส่ยืนคืออันบักฮัมมันก็ยืนบ่ได้แล้วเฮ้ยบักฮัมมันก็ใหญ่แล้วเฮ้ย
อืมอืม อืม
ลิ้นน้ำนี่
เขาพากันเฮ็ดกับน้องมะลิพี่น้องเอ้ย
ลิ้นน่ะ
เขาย่องเพิ่นเพิ่นบ่ฮ้องบ่ไห้
อืม
ลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่นี่
นี่ลิ้นนี่
ตกได้ตกได้
มาห้ามอย่าไปใส่เลยลูก หื
อืมเอาเลย
อ้าวหาว ลาสิขึ้นอู้บ่ ห้องก็นอนตื่นสิขึ้นอีกติลูก นอนในเดียวหนึ่ง
ตะตุงตัง
เห็นบ่
มา
อันยังลูก
มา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 
อ้าวมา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 อ่ะยิ้ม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 หวานยิ้มหวานให้ปะลุง ยิ้มหวานหวานยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้ ยิ้มหวานพี่น้องเอ้ย
ถือใจบ่ใส่แล้วมีขี้ไห้มัน มันสิฮ้องแล้ว
หมู่ในพี่น้องคอได้สีสอย ได้สอยทองคำเลย
นิ่งนิ่ง ลุกขึ้น
แต่ละมื้อก็จะพากันไปหายังพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งร้อยเอาเบิ่งเอาเบิ่ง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  แต่ละมื้อก็จะสิไปหายังลูกพี่น้องเอ้ย
พาน้องมาไป
มันแดดมันนานพ้นมันพ้นบ่ตก พ้นบ่ผ้าพ้นก็บ่มี
นี่คู่
ได้ยินเขาว่า8 2 หนพี่น้องเอ้ย8 2 หนนี่ ถูยายไว้
นี่
อ่ะยิ้มหวาน พออยากตีน้องแท่นก็มาตีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเต้นเต้นให้เต้นให้ป้าลุงมึงดู ตะตึงตึงตะตึงตึงอ่ะลองเต้นมึงดูลูก เอาหายเลยพี่น้องเอา เอาเอา เอาขี้หายพี่น้องเลยเอา เอา ไอ้คนงอแง คนงอแง อะงอแงงอแงงอแง คนงอแง หวาย เขียวมักแง่พี่น้องเอ้ยทั้งเทิงทั้งลุ่มมีเบิด อันยิ้มหวาน เฮ็ดให้เฮ็ดที่ให้ เฮ็ดที่ให้ปลาลุงเบิ่งดู เอาสิไปสีหนาไปสีหนาปลาลุงนะ โอ้ยปลาลุงสิบ่ให้ขนมเล็บนั่นนี่ เอาแกงหัวอีก
นี่ ตีพ่อกูกำลังล้มนี่
หมาบ่เอาบ่ บ่เอาโอ้
ตายเลยสิ
งอแงพี่น้องแต่ว่ากระตุนกระโตเพิ่นก็บ่ได้ฮ้อนดอกพี่น้องเอ้ย
ตายเลย
เมื่อเช้าเมื่อคืนนี่ก็ประมาณตี 2ตี 3พอลุกลงมาเล่นพอลุกมาเล่นพี่ลงมาเล่นอยู่ตารางเฮือนพี่ซองไม่รู้ พาก็เล่นตารางเฮือน
โอ้
อ้าวสิไปได้ไปตีอีนอกนั่นน่ะลูก
แล้วจะตีหัวน้อง เออเนาะ เออมันก็ปานตำรวจโตโผประชาชนวะนี่ <laughs> มาอยู่ดีๆมาตบเปาะเลยวะฮะ
เอ้าเอ้า
เนาะ
ว่าเพิ่นอยากสอพี่น้องเอ้ย วายป่าลุงเอาป่าลุงป่าลุงป่าลุงเอ้ยมาตีแทนหน่อยเด้อมาตีแทนหน่อยเด้อนี่เด้อแทนหน่อยดื้อนี่นะ ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่นะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนแน่เนาะให้กำลังใจ น้องแทนกับแม่น้องแทนเนาะก็พอน้องแทนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย